เอาละครับผมการเซตที่ท่านต้องสู่ชมเป็นโซซตี้เช่นเคยและตอนนี้ดูเกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะมาถึงตำแหน่งแบ็คขวากันแล้วกับ top สิบ อันดับ อาร์ บี Meta ปัจจุบันนะครับผมนะ จะมีตัวอะไรกันบ้างนั้นก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ร้านมีโปรโมชั่นเยอะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมอย่างที่บอกไปนะฮะตัวไหนที่ยังไม่เคยใช้ไม่เคยเจอไม่เคยเล่นจะขอข้ามไปก่อนรวมไปถึงนักเตะล็อกแล้วก็นักเตะที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่จะขอข้ามไปก่อนนะครับเริ่มกันจากอันดับที่หนึ่งก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะคาร์ลอสอัลเบโตครับผมปัจจุบันนี้ผมก็ใช้งานอยู่นะครับผมนะแล้วก็เป็นตัวที่ผมใช้งานแล้วก็ชื่นชอบมากนะฮะเพราะว่า test มาทั้งไมคอนแล้วก็ทั้งคาร์ลอสอัลเบโตทั้งสองตัวเลยนะคนดูนะเริ่มจากคาร์ลอสอัลเบโตก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าการยิงเจ็ดสิบสี่การส่งบอลหนึ่งร้อยสองเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยแปดตั้งรับหนึ่งร้อยสามสิบสร่างกายหนึ่งร้อยยี่สิบสองส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับผมนะลูกกาอากาศปลอดภัยหายห่วงนะฮะเท้าที่ถนัดเป็น สี่ ห้า skill move สามดาวหล่อพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่ง work rate เป็นสูงสูงนะผมคาร์ลอสอัลเบโตนี่เกมรับจ๋าๆเกมรับแน่นๆเลยถ้าเปรียบเทียบกับดักลาสไมคอนเนี่ยไมคอนเติมเกมรุกสูงกว่าถ้าใครชื่นชอบนักเตะสายเติมเกมรุกเกมบุกจ๋าๆเปิดบอลแม่นๆเอาทางด้านของดักลาสไมคอนอันดับหนึ่งได้เลยนะท่านผู้ชมนะแต่ถ้าใครเน้นเกมรับเป็นหลักนะครับผมเอาคาร์ลอสอัลเบโตได้เลยนะฮะอยู่ที่ความชื่นชอบของแต่ละคนก็แล้วกันเนาะแต่โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมชอบคาร์ลอสอัลเบโตมากกว่านะผมมีทั้ง skill roulette นะฮะพยายามเตะลูกของสนามส่งลูกใกล้ลูกไกลที่ยังไม่ยอมแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลเนาะแต่ถ้าเราเปลี่ยนแผนไปใช้แผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง narrow หรือแผนที่ไม่มีปีกนะคุณดูนะคาร์ลอสอัลเบโตเนี่ยจะเติมสูงนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแผนที่มีตำแหน่งอ่า อาร์ ดับเบิลยู อะไรประมาณนี้นะครับผมนะคาร์ลอสอัลเบโตจะไม่เติมสูงเลยนะครับแผนมีผลด้วยเนาะ ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่สองนะฮะดักลาสไมคอนครับผมตัวนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะครับผมนะ ลืมบอกไปนะครับผมสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งมาเล่นใหม่แล้วก็เพิ่งมาติดตามช่องของเราเนาะตัวไหนที่ผมพูดว่ารีวิวแล้วเนี่ยพิมพ์ FC Mobile เป็นภาษาอังกฤษตามด้วยรีวิวแล้วก็ชื่อนักเตะเป็นภาษาไทยนะครับผมนะช่อง Midnight Society ขึ้นทุกตัวนะครับผมนะขอย้ำว่าทุกตัวนะฮะตั้งแต่ Striker ยัน จี เค เลย ฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับผมการยิงเก้าสิบหกการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบนะฮะเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบตั้งรับหนึ่งร้อยสิบเก้าสร่างกายหนึ่งร้อยเจ็ดส่วนสูงหนึ่งร้ ร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรนะฮะเท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่ สี่ ดาวครึ่งนะผมนะ ตัวนี้เป็นการ์ด ultimate มี skill สีรุ้ง work rate เป็นสูงสูงนะผมขึ้นสุดลงสุดนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับผมนะ มีทั้ง skill roulette พยายามเตะลูกขวางสนามยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ยิงไซก้อยสำหรับใครที่ชื่นชอบนักเตะสายเติมเกมรุกจ๋าๆเลยนะครับผมนะ ก็ดักลาสไมคอนได้เลย แต่ว่าไมคอนเนี่ยจะไม่ได้เติมแบบทะเลอร์ทะล่านะครับผมนะ เอ ไอ อันใหม่เนี่ยทำออกมาได้ดีมากคนดู อันนี้เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าผมรีวิวใน ไอ ดี ของคุณอาร์มหรือคุณเต่านะครับผมนะ เพราะว่าอ่าสุลต่านในช่องเราเนี่ยมีอยู่สองคนเนาะอ่า มีคุณเต๋าแล้วก็คุณอาร์มนะครับผมนะ ของคุณเต๋าน่าจะเป็นไมคอน ของคุณอาร์มน่าจะเป็นคาร์ลอสอัลเบโตนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะ อ่าใครยังไม่ได้ดูคลิปก็ไปดูก่อนตัดสินใจซื้อได้เลย ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่สามนะฮะตูรามนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เรียกได้ว่าแก่แต่เก๋าการ์ดเก่าแต่เก่งนะฮะตัวนี้นี่ออกมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังโหดอยู่ดีนะครับผมนะ ก็เล่นได้ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับเช่นกันนะฮะแต่ว่าทางด้านของเกมรับก็ถือว่าแน่นอยู่เหมือนกันเนาะ work rate เป็นต่ำก็จริงนะ แต่ก็จะมีบางครั้งบางทีที่เติมสูงเหมือนกันสำหรับตัวนี้นะฮะคล้ายๆกับคาร์ลอสอัลเบโตนั่นแหละท่านผู้ชมอยู่ที่แผนของเราด้วยเนาะฝีเท้า หนึ่งร้อยสิบเก้าครับผมการยิง หกสิบหก การส่งบอล เก้าสิบหก เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสี่ ตั้งรับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดสร่างกาย หนึ่งร้อยยี่สิบหก ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เท้าที่ถนัดเป็น สามสิบห้า skill move สามดาวหลอดพลังงานมาที่ สี่ ดาวครึ่ง work rate อย่างที่บอกไปนะครับผมเป็นต่ำสูงนะฮะมีขยับแล้วหลบออกแล้วก็เน้น tackle นะครับผมนะ ตัวนี้ก็สไตล์เดียวกันกับคาร์ลอสอัลเบโตเลยนะครับตัวนี้ก็ราคาไม่แพงเนาะพันต้นๆเท่านั้นเองใครอยากซื้อก็ซื้อได้เลยนะครับผมนะ ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่สี่เจเรมี่ฟิมปงฮะในสีเสื้อของลิเวอร์พูลนั่นเองฝีเท้า หนึ่งร้อยสามสิบหกนะผมการยิง เก้าสิบสอง การส่งบอล หนึ่งร้อยหก เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตั้งรับ หนึ่งร้อยสิบสองสำหรับร่างกาย เก้าสิบเจ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะผมลูกกลางอากาศเนี่ยอาจจะไม่ได้อุ่นใจเท่าไหร่นะครับผมนะจังหวะการโยนเสาไกลโยนเสาสองหรือว่าจังหวะการเสียเตะมุมนะฮะอันนี้เนี่ยต้องระวังเพราะว่านักเตะตัวเล็กๆเนี่ยเวลาโดนเตะมุมชอบเสียประตูจากลูกโหม่งนะครับผมนะอันนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะฮะเท้าที่ถนัดเป็น สามสิบห้า skill move สามดาวหลอดพลังงานมาที่ สี่ ดาวครึ่งเป็นการ์ด ultimate มี skill สีรุ้งเช่นกันนะครับผม work rate เป็นสูงกลางนะฮะเจเรมี่ฟิมปงทุกการ์ดทุกร่างเติมเกมรุกสูงอยู่แล้วนะครับผมนะสูงทุกการ์ดเลยก็ว่าได้นะฮะไม่มีการ์ดไหนที่แบบเล่นเกมรับจ๋าๆเลยไม่มีนะฮะมีกระดกบอลขึ้นวิ่งแล้วก็มี skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด manager ได้ด้วยนะครับตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่ห้านะฮะคาฟูครับผมนะไอตัวเจเรมี่ฟิมปงเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าผมรีวิวไปหรือยังนะอันนี้ไม่ชัวร์เพราะว่านักเตะเข้ามาเยอะเนาะบางครั้งบางทีก็จำได้ไม่หมดนะครับผมนะ ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่ห้านะฮะคาฟูตัวนี้จำได้นะครับผมว่ารีวิวไปแล้วแน่นอนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะน่าจะ ไอ ดี ของคุณอาร์มนะอันนี้ฝีเท้าเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมการยิง เจ็ดสิบเก้า การส่งบอลหนึ่งร้อยสามเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยเจ็ดตั้งรับหนึ่งร้อยสิบเก้าสลังกายหนึ่งร้อยเก้าส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น สามสิบห้า skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่ ห้า ดาวตันเลยนะครับผมนะใช้งานได้ เก้าสิบ นาทีเต็มสบายๆเลย work rate เป็นสูงกลางนะฮะคาฟูนี่ขึ้นสุดลงสุดเหมือนกันนะครับผมนะมี skill roulette พยายามเตะลูกขวางสนามมี skill เหนือชั้นแล้วก็ยิงไซก้อยใครที่เป็นอ่า นักเตะแบบสายเปิดบอลแม่นๆเปิดบอลเข้าหัวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันนะสไตล์เดียวกันกับทางด้านของดักลาสไมคอนนั่นแหละท่านผู้ชมแต่พวกการ์ดร้อยเก้าขึ้นไปเนี่ย เอ ไอ มันไม่ได้ทำออกมาเออแล้วนะบางครั้งบางทีถ้าเกิดว่าปีกมันยืนประจำจุดประจำตำแหน่งเนี่ยมันก็จะไม่ได้เติมสูงทะเลอะทะล่าเหมือนแต่ก่อนแล้วอันนี้ก็คือข้อดีของการ์ดร้อยเก้าขึ้นไปนะครับผมร้อยเก้า ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่หกนะฮะฮาคิมี่ครับผมตัวนี้ก็รีวิวแล้วเช่นกันนะครับผมนะเติมสูงจัดจัดเติมสูงจัดจ๋าเลยนะสำหรับฮากิมี่ตัวนี้นะฮะฝีเท้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดการยิงเก้าสิบเอ็ดการส่งบอลหนึ่งร้อยเจ็ดเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสิบแปดตั้งรับหนึ่งร้อยสิบสำหรับร่างกายเก้าสิบเก้าส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรลูกกลางอากาศปลอดภัยหายห่วงนะฮะเท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่ห้าดาวตันนะครับผมขึ้นสุดลงสุดสำหรับตัวนี้ work rate เป็นสูงสูงไม่มีพลังแฝงนะครับผมนะแต่ก็โหดอยู่ดีต้องระวังไว้เรื่องเดียวเลยก็คือขึ้นสูงลงไปบางครั้งบางทีลงมาเล่นเกมรับไม่ทันนะครับผมนะเหมือนกับเจเรมี่ฟิมปงนี่แหละนะฮะสไตล์มันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมอ่าสองตัวนี้เนาะตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่เจ็ดนะครับผมนะทางด้านของคาบาคาวฮะคาบาคาวนี่ผมก็รีวิวไปแล้วนะครับผมนะใครไม่ดูคลิปไปดูได้เลยผมซื้อมาแพงมากเพราะว่าซื้อตั้งแต่ตอนที่การ์ดมันออกใหม่ๆสัปดาห์แรกเลยนะครับผมนะคนดูอยากดูผมก็เลยซื้อมานั่นแหละเนาะ ฝีเท้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่การยิงเจ็ดสิบเก้าการส่งบอลหนึ่งร้อยเก้าเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสิบแปดตั้งรับหนึ่งร้อยสิบสี่สร่างกายหนึ่งร้อยสองส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับผมนะลูกกลางอากาศนี่อาจจะไม่ได้อุ่นใจเท่าไหร่นะฮะสูงใกล้ๆกับเจเรมี่ฟิมปงเลยเนาะเท้าที่ถนัดเป็นสามสิบห้า skill move สามดาวเราพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งนะฮะ work rate เป็นปานกลางทั้งคู่คาบาคาวเนี่ยเล่นเกมรับจัดจ๋าเกมรับแน่นๆเลยนะครับผมพลังแฝงเนี่ยไม่มีทุกการ์ดทุกร่างนะครับผมนะไอตัวที่ไม่มีพลังแฝงเนี่ยใช่ว่าจะไม่เก่งก็อย่างที่บอกไปเนาะโลลองบองก็ไม่มีซาลิบาก็ไม่มีนะครับผมนะหลายๆตัวก็ไม่มีเหมือนกันแต่ก็ยังเก่งอยู่ดีฮาคิมี่เมื่อกี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็ยังเก่งเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะคาบาคาวนี่ก็อย่างที่บอกไปเนาะอาจจะเหมือนเติมเกมรุกจ๋าๆนะแต่ตัวเนี้ยเล่นเกมรับแบบเกมรับเลยอะท่านผู้ชมใครไม่ดูคลิปไปดูก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าทุกตัวที่ผมพูดมาเนี่ยผมมีหลักฐานหมดนะครับผมเพราะว่าทำคลิปไว้แล้วเนาะตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่แปดลีเจมฮะไอตัวนี้ก็ทำคลิปไว้แล้วรีวิวแล้วเช่นกันนะครับผมใครไม่ดูคลิปไปดูได้เลยฝีเท้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผมนะการยิงแปดสิบเจ็ดการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบแปดเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะฮะตั้งรับหนึ่งร้อยสิบเก้าสร่างกายหนึ่งร้อยสิบสามส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็นสี่ห้า skill move สามดาวเราพลังงานมาที่สี่ดาวนะครับผมนะตัวนี้มีการ์ด ultimate นะฮะเป็น skill สีรุ้งนั่นเองนะผมนะ work rate เป็นสูงกลางรีเจมเติมเกมรุกสูงมากนะผมนะมียิงหลอกเปิดทางนะฮะพยายามเตะลูกขวางสนามแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลด้วยตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชื่นชอบเลยนะฮะราคาไม่แพง เอ ไอ ดี นะฮะจับต้องได้แล้วก็ โอ วี อาร์ สูงด้วยใครอยากซื้อไปดูคลิปก่อนได้เลยนะครับ ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่เก้านะฮะเดลอเรนโซครับผมตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวรอจบ top สิบนะฮะเดี๋ยวผมลงคลิปให้นะท่านผู้ชมนะทำคลิปไว้แล้วนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวรอจบ top สิบก่อนก็แล้วกันเนาะซื้อมาแล้วในชุมชนเนี่ยลงไว้อยู่นะคนดูนะแล้วก็มีตัวอย่างคร่าวๆมาให้ดูด้วยนะฮะฝีเท้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะผมการยิงแปดสิบเอ็ดการส่งบอลเก้าสิบแปดเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยแปดตั้งรับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะฮะสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเท้าที่ถนัดเป็นสามสิบห้า skill move สามดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งตัวนี้เป็นการ์ด ultimate มี skill สีรุ้งด้วยนะฮะทางด้านของ work rate เป็นปานกลางสูงแต่เติมเกมรุกสูงชิบหายวายป่วงเลยสำหรับตัวนี้นะครับผมนะเหมือนทางด้านของลีดเจมเลยมียิงหลอกเปิดทางแล้วก็พยายามเตะลูกของสนามอ่ะเดี๋ยวไปดูไฮไลท์สักนิดหน่อยก่อนก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะนี่ฮะเป็นทางด้านของโมดิกจ่ายมาครับผมเอ็มปาเป้นี่ฮะวิ่งขึ้นมาแล้วครับผมดีลอเรนโซ แล้วก็ซัดเลยฮะโอ้โหเกือบเข้านะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะสำหรับดิลอเรนโซก็จะเป็นนักเตะประมาณแบบเติมเกมรุกสูงนะฮะสามารถเลี้ยงขึ้นไปยิงเองได้นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นแผนที่มีปีกหรือไม่มีปีกนะฮะมันก็เติมเกมสูงอยู่ดีแต่ก็ไม่ได้แบบเติมสูงทะเลอะทะล่านะครับผมนะอย่างที่ผมบอกไปว่า over หนึ่งร้อยเก้าเนี่ยเขาทำออกมาดีมากนะฮะถ้าเกิดว่าปีกมันยืนประจำจุดประจำตำแหน่งอยู่มันก็จะไม่ได้เติมสูงนะครับตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่สิบซัมบอตต้าครับผมนะตัวนี้ก็รีวิวไปแล้วใครไม่ดูคลิปไปดูได้เลยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยจะรีวิวแล้วเกือบทั้งหมดแหละคนดูมีแค่ไม่กี่ตัวนะฮะที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับผมนะจากสิบตัวเนี่ยผมน่าจะรีวิวไปแล้วประมาณเก้าตัวนะฮะแต่ว่าทางด้านของอ่าตูรามกับฟิมปงเนี่ยผมไม่ชัวร์นะฮะก็ประมาณอ่าแปดตัว แปดถึงเก้า ตัวสำหรับคลิปนี้นะอ่าฝีเท้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับผมการยิงเจ็ดสิบแปดการส่งบอลหนึ่งร้อยแปดเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสิบสามตั้งรับหนึ่งร้อยสิบสี่ร่างกายหนึ่งร้อยหนึ่งส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดถนัดสองเท้า skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งเนาะ work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วซาบาต้าล่างนี้นะฮะก็อย่างที่บอกไปแบ็คขวาของซาบาต้าจะเติมเกมรุกสูงมากส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยจะไม่ค่อยเติมเกมรุกสูงเท่าไหร่นะครับผมนะผมพูดเหมือนกันทุกคลิปนะเพราะว่าทำมาอยู่เรื่อยๆทำมาอยู่ตลอดแล้วก็ test เอ ไอ มาหมดแล้วเนาะก็เลยจำได้มี skill roulette นะครับผมแนน tackle แล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของการจัดอันดับนะฮะ top สิบอันดับ อาร์ บี นะผมหรือว่าแบ็คขวานะฮะ meta ปัจจุบันนั่นเองเดี๋ยวรอดูนะครับผมว่ามันจะมีตัวอะไรอัปเดตเข้ามาอีกนะสำหรับเช้าวันนี้นะเดี๋ยวก็รอดูก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ใครชื่นชอบและชอบใจฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจการคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันไว้เจอกันในคลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม